สั่งงานตัดกรอบผ้าด้วยเครื่องเลเซอร์นะครับ งานออกมาคุณภาพนะครับ ตรงงานเนียบ ได้องศาที่มาตรฐานมากนะครับ สั่งตัดเรียบร้อยนะครับ ต้องไปเก็บงานมือนะครับ งานนี้เป็นงานทำหน้ากากนะครับ เดี๋ยวเสร็จเรามาดูอีกทีครับ ว่าสวยงามขนาดไหนครับ ครับผมมาดูแบบนะครับ แบบที่ เราทำกรอบพระด้วยเครื่องยิงเลเซอร์นะครับ มีหลายแบบนะครับ หลายลวดลายนะครับ จะให้ ลูกค้าดูนะครับ ว่าชอบแบบไหนนะครับ ครับจะมีแบบงานหน้ากากนะครับ งานยิงสีนะครับ กรอบหนา ใสธรรมดานะครับ หรืองานหน้ากาก สีนะครับ สวยงามครับ ลูกค้าสามารถ บอกแบบตามที่ใจต้องการนะครับ จะเอาหน้ากากหรือยังไงก็ได้นะครับ ทางเรา ออกแบบด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ และสั่งงานตัดยิงเลเซอร์นะครับ งานออกมาเนียบมากครับ หรือว่าลูกค้าต้องการแบบ พระตั้งโชว์พระบูชานะครับ เป็นกรอบใหญ่นะครับ เป็นพระบูชาหรือพระกิ่งใหญ่สามารถทำได้นะครับ หรือว่าเป็นใส หรือว่าลวดลายหน้ากาก ออกสีสันนะครับ ได้หมดนะครับ ตามที่ใจลูกค้าต้องการและที่ช่างออกแบบครับ แบบนี้ก็เป็นแบบ หน้ากากนะครับ ที่สามารถเลือกสีหน้ากากได้ครับ และงานฉีดสีครับ เราสามารถออกแบบได้ทุกสี และหน้ากากทุกลวดลายได้ครับ สวยงามครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถสั่งทำและ ให้ช่างเราออกแบบตามที่ใจต้องการได้ครับ นี่คือแบบนะครับเป็นเต่านะครับ สามารถหมุนได้ครับออกลวดลาย แฟชั่น ที่วัยรุ่นแขวนได้ครับสวยงามครับ สามารถหมุนได้นะครับ ออกสีสันหรือจะออกสีดำทึบ หรือสีจี๊ดจ๊าดได้หมดนะครับ ทุกแบบครับสามารถมาชมดูได้และสั่งทำได้ครับ ที่ร้านพระเครื่องสยามไทยนะครับ ร้านตั้งอยู่ที่บ้านผาแตกครับ หมู่ 10 ตำบลเวียงพังคำ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงรายนะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรและ ID ไลน์เราจะลงไว้ในเพจพระเรานะครับ ในเพจกรอบพระเราครับ งานแกะลวดลายนะครับ ฐานตั้งโชว์พระนะครับ ทำด้วยอะคริลิกครับ เสร็จแล้วลงสีนะครับ แบบตัวอย่างที่ให้ชมครับ สวยงามครับ สามารถสั่งทำได้ครับ ด้านหลังจะเป็นงานเลนนะครับ สมเด็จ สององค์และพระองค์ใหญ่เป็นงานเลนนะครับ ไว้ตั้งบูชานะครับ เป็นเรืองแสงครับ สามองค์นี้เป็นเรืองแสงงานเลนนะครับ กลางคืนจะมีแสงสะท้อนแสงออกมาเป็นสีเขียวนะครับ โดดเด่นครับ เวลาอยู่ที่มืดนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถโทรมาสอบถามติดต่อ งานกรอบพระยิงเลเซอร์ได้ครับ 062 037 1325 062 037 1325 หรือ ID Line ครับ @ID Line นะครับ M เล็ก 2 ตัวนะครับ MM 225588 ครับผม ติดต่อบก.เจี๊ยบนะครับ หรือช่างจรนะครับ ช่างจรแม่สายครับ ออกแบบได้สวยงามมากครับ
2,999 เหรียญ เนื้อทองแดงสร้าง 4,999 เหรียญ ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญกลมรูปไข่หูเชื่อม ด้านหน้าเหรียญตรงกลางเป็นรูปท้าวเวสสุวรรณยืนถือกระบอง ด้านล่างเขียนว่าท้าวเวสสุวรรณ ส่วนด้านหลังของเหรียญเป็นอักขระยันต์ด้านพร้อมด้วยอธิการสมศักดิ์อินโทเจ้าอาวาสวัดรางใหม่พร้อมด้วยคณะศิษย์มอบเงินจำนวน 5 ล้านบาทให้กับศูนย์โรคหัวใจโรงพยาบาลนครปฐมนำไปซื้อเครื่องมือแพทย์สำหรับตรวจภายในโดยคลื่นเสียงถี่ชนิดสูงเพื่อดูแล
ครับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจกรอบ ยิงด้วยเครื่องเลเซอร์นะครับ ออกแบบด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ ทำแบบงานหน้ากากงานใสงานเลนนะครับ สวยๆหมดครับ สนใจติดต่อ ทางร้านเรามาได้นะครับ ร้านพระเครื่องสยามไทยอำเภอแม่สายนะครับ มีทุกแบบให้ท่านเลือกนะครับ หรือว่าจะเป็น กรอบแบบตั้งโชว์หรือตั้งบูชานะครับเราทำได้หมดนะครับ ตามแบบที่ลูกค้าต้องการนะครับ มีหลายแบบให้เลือกนะครับ ชอบแบบไหนสามารถสั่งทำได้ครับผม